สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง IS Channel กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับไปรู้จักกับครีมกันแดดตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งครีมกันแดดตัวนี้เนี่ยเป็นครีมกันแดดที่ไม่โฆษณาเลยนะครับ แต่เป็นครีมกันแดดที่บอกกันปากต่อปากเท่านั้นครับครีมกันแดดตัวนี้นะครับมีชื่อว่าครีมกันแดด มายเรเดียส นะครับครีมกันแดดตัวนี้นะครับมีทั้งหลอดบีบและขวดปั๊มนะครับ <coughs> ราคาเดี๋ยวผมจะบอกท้ายคลิปนะครับครีมกันแดดตัวนี้นะครับ ลักษณะหลอดก็จะเป็นหลอดสีม่วงนะครับ สีม่วงตัดสีขาวนะครับ แล้วก็สีชมพูตัดกันนะครับ รูปด้านหน้าก็จะเป็นรูปผลไม้เหมือนฟรุตตี้เลยนะครับ สามารถป้องกันแดดได้ถึง 50 เท่าเลยครีมกันแดดตัวนี้นะครับ เนื้อครีมจะเป็นสีขาวนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูเนาะ นี่ครับครีมกันแดดเนื้อครีมจะเป็นสีขาวแบบนี้นะ ไม่เหนียวนะครับ ดูนะครับ ดูมันไหลนะ เห็นไหมไม่เหนียวนะครับ ทาไปแล้วเนี่ย ขาวทันทีเลยนะครับ ทาปุ๊บขาวปั๊บนะครับทาคือขาวตัดให้เราเห็นเลยแหละ แต่ว่าคราวนี้ว่าผิวผมอะมันขาวแล้วนะครับ หลายๆคนก็เลยไม่เห็น นะครับ <coughs> ให้ดูก่อนนะ อันนี้ผมใช้มานานนะครับ ตัวนี้เนี่ยมันมีกลิ่นหอมมากเลยนะครับ แล้วก็ทาไปแล้วเนี่ยผิวนุ่มชุ่มชื้น ดูสว่างกระจ่างใสผิวกระชับขึ้นนะครับ ลดรอยหยาบกร้าน ผิวแห้งตึงอะไรพวกนี้นะครับ คือสามารถลดได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ใครหลายคนที่ตามหาครีมกันแดดอยู่แล้วไม่รู้จะใช้ยี่ห้อไหนนะครับ ผมแนะนำให้ลองใช้ตัวนี้ดูนะครับ เพื่อเป็นหรือเป็นตัวเลือกอีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ตามหาครีมกันแดดอยู่นะครับ คือ เป็นครีมที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาไม่ได้โฆษณาแต่มันบอกปากต่อปากกันเท่านั้น หลายๆคนอาจจะมองข้ามไปหรือไม่รู้จักนะครับ แต่ถ้าวันนี้ได้ดูคลิปนี้นะครับ ก็ฝากตัวนี้เป็นตัวเลือกของคุณด้วยนะครับเอาละครับเรามาฟังราคากันนะครับ ว่าครีมตัวนี้เนี่ยราคาเท่าไหร่ครีมตัวนี้นะครับมีราคาอยู่ที่ 80 กว่าบาทนะครับ แล้วก็กดปั๊มจะอยู่ที่ 3 ใบแดงนะครับ มีทอนด้วยนะ คือใครที่จะหาซื้อตัวนี้นะครับ หาซื้อได้ที่ Lazada นะครับ หรือ Shopee นะครับ หรือใครนะครับไม่รู้จะเข้าไปหรือไม่มี เข้าไปซื้อแล้วเราเข้าไปซื้อไม่ได้นะครับ ติดนู่นติดนี่นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์นะครับ ไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนะครับ ในคำอธิบายนะครับ สามารถกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ ก็อยากให้ลองใช้กันนะครับ อยากให้เปิดใจลองใช้ดูมันดีจริงๆนะครับ ของที่ดีเนี่ยผมเอามาแนะนำนะครับ ส่วนของที่ผมใช้แล้วไม่เห็นผลกับผมผมจะไม่เอามาแนะนำนะครับสำหรับใครนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับมากๆเลยนะครับ ที่เข้ามาดูนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ และคราวหน้าเนี่ยผมมีคลิปอะไรใหม่ๆมาลงให้ดูก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย